โอเคโอเค มึงปวด เก็บปวดท้ายไม่ได้ เดี๋ยวเขาเข้าน้ำเขาเข้าน้ำ
โทรศัพท์พี่ โทรศัพท์มาโทรศัพท์พี่อ่ะ มาชมคู่สุดท้ายครับ ของรายการวันนี้ครับของรายการ Futsal PP and KDC Solution Super Cup ครับ รอบชิงชนะเลิศครับ เป็นการพบกันระหว่างโลงศพ FC ครับเจอกับ ตามใจเฮียครับ ในคู่สุดท้ายของวันนี้
ก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของรายการครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศครับ
เป็นทาง
ทางด้านโลงศพ FC ครับอยู่ในชุดเสื้อสีแดงครับพบกับตามใจเฮีย by ST Design ครับอยู่ในชุดเสื้อสีชมพูครับ
โลงศพ FC ครับ เชียร์บอลเริ่มเล่นก่อนในครึ่งเวลา แรก
ผู้ตัดสินบอกว่าชัดเจนครับไม่ต้องใส่เสื้อเอียงนะครับ โลงศพเป็นทีม ที่มาจาก ทางโคราชครับส่วนตามใจเฮียก็เป็นทีมแถว อยู่ขอนแก่นนะครับแต่ว่าเป็น ส่วนใหญ่เป็นนักเตะจากม.ภาคนะครับ รวมๆกันมาเล่นครับ
บอลยังอยู่ที่ตามใจเฮียครับลำเลียงบอลขึ้นมา แล้วจะกระชากเล่นเองหรือเปล่าครับเปลี่ยนไปทางด้านขวาบ้าง ทางด้านของตามใจเฮีย คืนย้อนกลับมาใหม่แล้วเหมือนหลอกจะยิงครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับจังหวะนี้ ต้องปัดทิ้งไปก่อนครับผู้รักษาประตูของโลงศพ FC เสียเป็นลูกคอร์เนอร์ครับให้กับทางด้านของตามใจเฮียแล้วครับ คนไลค์คนละแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเตะทั้งสองทีมครับในรอบชิงชนะเลิศ มาลุ้นช่วยกันครับว่าจะเป็นใครครับที่จะคว้าถ้วยรางวัลพร้อม เงินรางวัล 25,000 บาทครับ ในคู่ชิงชนะเลิศคู่นี้ สามารถคอมเมนต์มาร่วมสนุกกันได้ครับในไลฟ์สดของเราทางเพจของ KDC ฟุตบอลลีกครับ จะเป็นใครกันหนอ ระหว่างโลงศพ FC ครับหรือจะเป็นตามใจเฮียแต่ว่าโอ้ไปสกัดบอลเข้าประตูตัวเองครับ
เป็นทางด้านโลงศพ
เป็นทางโลงศพ FC ครับขึ้นนำตามใจเฮียไปก่อนครับนี่ครับ replay อีกรอบหนึ่งเล่นบอลจากริมเส้นแล้ว
FC ครับขึ้นนำไป 1-0ครับ จากผู้เล่นหมายเลข 9
ยิงอัดเข้าไปแล้วไปสกัดพลาดครับเข้าประตูเองครับของทางด้านตามใจเฮีย 1-0ครับเป็นทางด้านของโลงศพ FC ขึ้นนำตามใจเฮียไปก่อนครับ1ลูก ยังมีเวลาอีก มาครับสำหรับทางด้านของตามใจเฮีย แล้วยิงอัดเข้าไปเหมือนกันครับลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นของโลงศพ FC พาบอลขึ้นมาตามใจเฮียก็เปลี่ยนข้างไปด้านขวาบ้าง คืนย้อนกลับมา ยังเป็นบอลของตามใจเฮียแล้วได้ยิงก็ปัดปลายมือครับของผู้รักษาประตูของโลงศพ FC ก็ ต้องเซฟไว้ก่อนแล้วครับ เป็นลูกเตะมุมของตามใจเฮียแล้วตัดเข้ามาตรงกลาง เล่นไม่ได้ก็ต้อง เล่นกับเพื่อนใกล้ๆก่อนครับดังนั้นกราบขวา มีเพื่อนอยู่ทางด้านซ้ายก็ฝากไว้ก่อนแล้วจะเลี้ยงกินตัวไปเองจังหวะนี้เราถึงเพื่อนแล้วครับได้ยิงจังหวะนี้แต่มัน ไปเข้าหน้าต่างครับโอ้โหมันกันตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกกันเลยครับทั้งสองทีมนี่แลกใส่กัน รัวนะครับ นี่ครับต้องแชร์ไปให้โลกได้รู้ครับบอลฟุตซอลของขอนแก่นนี่ มันหยดจนคู่สุดท้ายครับรอบชิงชนะเลิศครับ เป็นการพบกันระหว่างโลงศพ FC ครับเจอกับตามใจเฮียครับโอ้โหดำเนินการ มาจนถึงคู่สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ในรายการบอลฟุตซอล PP and KDC Solution ครับ Super Cup แม่ ลากกันมาอย่างยาวนานครับ เวลาก็ล่วงเลยมาจะ เข้าสู่ ก็เป็นวันใหม่แล้วครับโอ้โหขึ้น ลงเลยมาเกือบจะตี 2แต่เราก็ ถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกคู่ครับแมตช์นะครับจนถึงคู่สุดท้ายรอบชิงชนะเลิศ มาชมเกมกันต่อครับ ก็ ขอสวัสดีแล้วก็ทักทาย ท่านผู้ชมในไลฟ์สดนะครับตอนนี้ก็123ท่านครับที่เข้ามาร่วมชม เป็นสักขีพยานครับสำหรับทั้งสองทีมในรอบชิงชนะเลิศของรายการฟุตซอลขอนแก่นของเรา ดุเดือดเผ็ดมันแน่นอนแล้วจะไปเองจังหวะนี้ยังเป็นบอลของทางด้านตามใจเฮียแล้วตัดเข้าตรงกลางแล้วเรียกฟาวให้เพื่อนได้ครับจังหวะนี้ เป็นระยะที่หวังผลได้เหมือนกันครับจังหวะนี้ แล้วผู้ตัดสินต้องเดินไปชี้จุดนะครับ เป็นตรงนี้ฮะ ระยะนี้ มีแฟนคลับของ ทางโลงศพ FC ครับ กดหัวใจให้ทางโลงศพ FC ครับ ทางตามใจเฮียนี่ก็มีมาเหมือนกันครับสำหรับแฟนคลับ แล้วยิงอัดเข้าไปลูกนี้ของ ตามใจเฮียก็ไป ฉลับผู้เล่นของโลงศพ FC เลยครับ หลุดออกหลังไปแล้ว เป็นลูกเตะมุมครับของทางตามใจเฮีย แล้วยกมาตรงกลางเก็บบอลเล่นได้ บอกเพื่อนเข้าไปด้านในแล้วดึงบอล ไม่ผ่านทางด้านของโอ้โหยิงไกลลูกนี้ก็ ตรงกรอบนะครับทางโลงศพ FC แล้วจะยิงไกลเหมือนกันลูกนี้แม่ ฉวยโอกาสได้ ลองส่องไกลครับสำหรับผู้รักษาประตูของตามใจเฮีย เป็นทีเด็ดเลยก็ว่าได้ครับสำหรับลูกหลอยยิงไกลครับของทางด้านผู้รักษาประตูของตามใจเฮียแล้วมันบอลไปแฉลบออกหลังไปด้วยครับแล้วเป็นลูกเตะ แล้วยิงไปก็ยังติดผู้เล่นของโลงศพ FC ตามใจเฮียก็มีแฟนคลับตามมากดหัวใจให้เรื่อยๆนะครับ แล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โห บอลมันฮุกลงเหมือนกันครับแต่ว่ามัน ออกข้างไปนิดเดียวครับ สำหรับ ตามใจเฮียครับบุกเข้าใส่ทางโลงศพ FC ดุดันเหลือเกินครับแล้วยกมา ไกลเลยครับทางตามใจเฮียแล้วฝากไปทางขวาอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะพยายามไปเองหรือเปล่าเขาโดนบีบไว้ แล้วผู้ตัดสิน ให้เป็นทางโลงศพ FC ครับ ได้ฟาวล์ แล้วหลอกไปหนึ่งจังหวะต้องเล่นกันใกล้ๆครับกับผู้รักษาประตู ยกมาทางด้านหน้าแล้วผู้รักษาประตูก็ ยังคว้าไว้ได้ แล้วเล่นเองจังหวะนี้แล้วยิงอัดเข้าไปก็เป็นทางโลงศพแล้วยิงสวนกลับมาเหมือนกันก็ไม่มีอะไรครับบอลข้ามคานออกไป พยายามจะหาโอกาสยิงไกลเหมือนกันครับผู้รักษาประตูทีเด็ดครับของ ตามใจเฮีย ต้องขอสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆ ที่รับชมผ่าน ไลฟ์สดทางช่องทางของ KDC ฟุตบอลลีกครับทั้งหมด 157 ท่านนี่ต้อง ขอสวัสดีนะครับก็สามารถกด หัวใจให้กับโลงศพ FC แล้วก็กดว้าวให้กับทีม ตามใจเฮียครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นทั้งสองทีมนี่ เราดำเนินมาถึงคู่ชิงชนะเลิศจนได้ครับในเวลาที่เกือบจะตีสอง มี สัญญาณขอเวลานอกครับ พอได้พักดื่มน้ำ แล้วก็วางแผนแก้เกมครับสำหรับทั้งสองทีม เป็นทางตามใจเฮียครับจะได้ เปิดบอลเข้ามาเล่น จังหวะนี้มีเพื่อนอยู่ทางด้านในแล้วเล่นกันตรงกลางแล้วซัดไปจังหวะนี้โอ้โหถ้าตรงกรอบนี่มีลุ้นแล้วครับจังหวะนี้ของตามใจเฮีย แต่บอลมันเฉียดเสาแรกออกไปนิดเดียวครับ เป็นลูกโยนเล่นจากหน้าประตูของโลงศพ มองเพื่อน ด้านหน้าแล้วต้องไปบังไว้ก่อนครับทางตามใจเฮียครับ โลงศพเขี่ยเล่นแล้วยกขึ้นมาสวยโอ้โห อันตรายครับตรงนี้ การเข้าไปตัดบอลของ ผู้เล่นหมายเลข7ครับของตามใจเฮียนี่ตัวลอยไปเลยครับ ได้ฟาวล์ครับทางโลงศพ FC แล้วดึงบอล อยู่ทางแดนของตัวเองเล่นที่กว้างๆแล้วยกข้ามมา ข้ามเลยออกหลังไปเลยครับ ได้เขี่ยเข้ามาเล่นครับของทางตามใจเฮียเล่นกันใกล้ๆผู้รักษาประตูที่ขึ้นมาแล้วครับทางผู้เล่นของตามใจเฮีย แล้ว น่าจะหมดเวลาครับในครึ่งเวลาแรกนี่
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับผมทางด้าน
อย่างรวดเร็วครับ 10 นาทีนี่ผ่านไปไวเหมือนกับโกหกครับ
โลงศพ FC ครับขึ้นนำ ตามใจเฮียอยู่ 1-0 นะครับ
ยังเป็นทาง โลงศพ FC ครับขึ้นนำทางตามใจเฮียไป1-0ครับในครึ่งเวลาแรก ยังพอมีเวลาให้แก้ตัวครับสำหรับทางตามใจเฮีย สำหรับ โลงศพ FC ที่ขึ้นนำไปแค่1ประตูครับก็ยังไม่ ปลอดภัย ยังมีโอกาสได้เข้าทำตามตีเสมอได้ตลอดเวลาครับทางตามใจเฮียนี่มีโอกาสได้ เข้าทำนี่ค่อนข้างจะ บ่อยนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรก สำหรับแฟนคลับทางด้านของโลงศพ FC ก็ต้อง กดหัวใจรัวๆครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับแล้วก็ส่งแรงเชียร์ให้กับทางด้านของโลงศพ FC แล้วก็กดว้าวครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางด้านของตามใจเฮียครับ by ST Design ถึงเวลาหลังครับกำลังจะเริ่มทำการ เขี่ยบอลเริ่มเล่นจากทางด้านของตามใจเฮีย เริ่มเคลียร์เริ่มเกมครับในครึ่งเวลาหลังของตามใจเฮีย ดึงช้าแล้วส่งย้อนขึ้นไปเริ่มเล่นที่ผู้รักษาประตู ขวางเล่นใกล้ๆ แล้ว เป็นตามใจเฮียครับ ได้บอลแล้วออกไปทางด้านขวาแล้วล็อกเข้าซ้ายสวยครับจะยังไม่มีโอกาสได้สับแล้วจะไปเองแล้วเรียกฟาวล์ให้เพื่อนได้ด้วยครับจังหวะนี้หมายเลข11ตามใจเฮียครับจะพยายามจะคลึงบอลเล่นเองครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งแม่ ไปเกี่ยวข้อเท้านิดหนึ่งครับ เป็นลูกตั้งเตะฟรีคิกครับของทางด้านตามใจเฮีย สลับสับเปลี่ยนผู้ยิงแล้วยิงลูกนี้ครับมันโด่งข้ามคานไปเยอะครับ สำหรับลูกนี้ของตามใจเฮีย เป็นลูกเปิดเล่นจากหน้าประตูครับของทางด้าน โลงศพ FC ลำเลียงบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ยังอยู่ที่ผู้เล่นอ้าวแล้วโดนตัดได้จังหวะนี้โลงศพ FC ยิงแม่เกือบจะโดนเชือดครับ ทางด้านของตามใจเฮียแม่ไป พลาดครับโดนตัดบอลได้จากโลงศพแต่ยังดีที่ช่วยกันไว้ได้ดีครับทางด้านของตามใจเฮียลำเลียงบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนมาทางด้านขวา มีเพื่อนอยู่ทางด้านซ้ายขอบอลแล้วยกมา มันหลุดออกหลังไปอีกแล้วครับ ขอต้อนรับทั้ง 161 ท่านครับที่รับชมอยู่ทางบ้านแล้วสัตว์จังหวะนี้ครับทางด้านของโลงศพ FC ก็ยังไม่ตรงกรอบ อีกไม่เกินอึดใจครับก็จะได้รู้แล้วว่าใครจะ คว้าแชมป์ถ้วยรางวัลของ Futsal PP and KDC Solution Super Cup ของเราไปครับ ในวันนี้กับพร้อมเงินรางวัล พร้อมโล่รางวัลครับ 25,000 บาท สำหรับรางวัลชนะเลิศครับ มาดูในเกมกันต่อครับยังเป็นทางด้านของตามใจเฮียครับบุก เข้าใส่ทางด้านของโลงศพ FC รัวๆครับจังหวะนี้ ดูภาพช้าจังหวะนี้ครับนี่ครับผ่านบอลมาหนึ่งแล้วเบอร์ 21โอ้เบอร์ 11ครับขออภัยที่ยิงเฉียดคานออกไปใกล้เคียงครับตรงนี้ บอล แรงครับติดไฟกันเลยทีเดียว แล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตามใจเฮียแม่ไปการไปตัดเกมนิดนึงครับนี่ ต้อง เดินเข้าไปพร้อมใบเหลืองหรือเปล่าเขาผู้ตัดสินลูกนี้ เรียกมาตรงจุดแล้วก็ รอฟังสัญญาณนะครับเป็นทางด้านของตามใจเฮียครับได้เตะฟรีคิกอีกครั้งหนึ่ง เวลาก็ยังพอมีครับกับ1ประตูของตามใจเฮีย แล้วเล่นสั้นไปที่ด้านซ้ายแล้วยิงอัดเข้าไปก็ยังไม่ผ่านทางด้านของโลงศพ FC ยังช่วยสกัดไว้ได้ครับ ย้อนกลับมาครับทางด้านตามใจเฮียเซตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจะปะเข้าไปทั้งหน้าแต่ยังไม่ผ่านทางด้านของโลงศพ FC จะโดนตัวกลับหรือเปล่าจังหวะนี้ล็อกไปหนึ่งจังหวะแล้วให้เพื่อนทางด้านซ้ายเติมขึ้นมา91ดึงบอลรอเพื่อนจังหวะแล้วแม่ยังไม่ให้ครับต้องย้อนคืนกลับมาก่อนทางด้านโลงศพ ตั้งกันใหม่ครับ เปลี่ยนทางด้านซ้ายแล้วจะหลอกล่อแต่โดนจิ้มออกไปครับจากทางผู้เล่นของตามใจเฮีย แล้ว ตัดบอลได้เหมือนกันครับทางตามใจเฮียแต่ก็ยังไม่ผ่านทางผู้เล่นของ โลงศพแล้วไปทำฟาวล์ครับที่ กลางสนามครับลูกนี้ของตามใจเฮียครับ เป็นจังหวะลูกมันโด่งแล้วไปกระแทกทางนั้นหลังครับของตามใจเฮีย เสียฟาวล์ให้กับทางโลงศพ FC จะทำมันการปั่นโค้งเข้าไปลุ้นที่หน้าประตูครับของตามใจเฮีย แล้วไปถึงผู้รักษาประตูด้วยครับจังหวะนี้ต้องสกัดทิ้งไปก่อน ก็ต้องขอกล่าวทักทายในเวลาเกือบจะ ตีสองครับสำหรับ179ท่านที่รับชมอยู่ทั้งบ้าน ชมคู่ สุดท้ายรอบชิงชนะเลิศของรายการเราครับ กำลังดุเดือดมันครับแล้วก็ ดำเนินมาถึงในครึ่งเวลาหลังกันแล้วครับ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโลงศพ FC แล้วก็กดว้าวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตามใจเฮียนะครับสำหรับแฟนคลับที่เข้ามาชมมาเชียร์ สำหรับทั้งสองทีมครับ เป็นบอลเปิดเข้าไปเล่นของทางโลงศพแล้วพักบอลลงสวยครับหมายเลข 9แต่ตวัดเข้ามาจังหวะนี้ไปเข้ามือของผู้รักษาประตู ดึงช้าครับ เซตกันใหม่ทางด้านของตามใจเฮียวนออกไปทางซ้าย ค่อยๆลำเลียงขึ้นมาครับ มีเพื่อนอยู่ทางขวาฝั่งกลางก่อนแล้ว ตัดข้ามมาแล้วยังมองหาเพื่อนเติมขึ้นมาสวยครับแล้วไปถึงด้านซ้ายเราได้ยิงครับผู้รักษาประตูก็ ยังดักแล้วปิดเสาแรกไว้ได้ดีครับเซฟออกมาแล้วยิงอัดเข้าไปจังหวะนี้โดยหมายเลข 7ก็ ไป ฉลับทางผู้เล่นของโลงศพออกไปครับ ผู้รักษาประตูขึ้นมาแล้วครับ เล่นกัน5คนแล้วจะตัดเข้าในไอ้เพื่อนต้องตามเก็บบอลไว้ได้ก่อน ผู้รักษาประตู มองเพื่อนแล้วทางด้านซ้ายมีครับจ่ายเข้าไปแล้วหมายเลข 7ขอบอล ย้อนขึ้นกลับไปด้านซ้ายครั้งหนึ่งครับเพาะเล่นหาช่องเข้าให้เพื่อนวิ่งเหมือนกันข้างใน ยังไม่มีใครขยับ ผู้รักษาประตูก็ออกมาไกลครับเกินครึ่งสนาม ย้อนกลับมาก่อน ตามใจเฮียก็บอกเพื่อน เติมแล้วครับ5คนอยู่ในแดนของโลงศพ FC หมดแล้วตอนนี้ทางตามใจเฮีย ยังตามเก็บบอลไว้ได้อยู่โดนบีบไว้ แล้วดึงบอลช้าจังหวะออกไปทางซ้าย มีเพื่อนรออยู่หน้าประตูแต่ ส่งย้อนกลับมายิงจังหวะเดียวครับแต่ว่าบอลมันโด่งข้ามคานไปไกลเลยครับแล้วต้อง มีสัญญาณขอเวลานอกครับ เอามาติวเข้มกันก่อนครับกับเวลาที่เหลืออยู่ครับ กับ1สกอร์ครับที่ทางตามใจเฮียจะต้องตีเสมอทางด้านของโลงศพ FC เพื่อ ต่อชีวิตครับไป ลุ้นกันในจุดโทษแล้วครับ ลูกเดียวจะทำได้หรือเปล่าครับสำหรับ ทางทีมของตามใจเฮีย ทางแฟนคลับก็ เอาใจช่วยอยู่ทั้งบ้านแล้วครับในเวลาตอนนี้ก็ ทวนจะตี 2เข้าไปแล้วครับ แล้วคว้างมาไกลๆต้องตัดบอลไว้ก่อนครับทางด้านตามใจเฮียแล้วลึกไปถึงพุทธาตูอีกครั้งหนึ่ง คว้างออกมาไกลแล้วมีไปกระแทกทางด้านหลังครับ เสียฟาวล์ครับทางด้านของตามใจเฮีย เป็นทางโลงศพ FC ครับจะได้ปั่นโค้งเข้าไปที่หน้าประตู ประตูที่2จะมาหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านของตามใจเฮีย ขอไปครับทางโลงศพ FC นี่ ถ้าประตูที่2มาในช่วงท้ายเกมขึ้นเวลาหลังนี่ก็ ปิดฉากได้สวยงามแล้วครับ แล้วมองด้านหน้าแล้วยิงอัดเข้าไปก็ผู้รักษาประตูก็ยังไม่พลาดแล้วครับชกออกไปก่อน ความปลอดภัยครับ แล้วตัดเข้ามาตรงกลางแล้วได้วางแปรเน้นครับแต่ว่าบอลมันโด่งข้ามคานไปเล่นกันใกล้ๆนำเลียงบอลขึ้นมาครับไม่มีเวลาแล้วสำหรับทางทีมของตามใจเฮีย แล้วให้ริมเส้นทางซ้ายยังเล่นกัน มีเพื่อนอยู่ทางด้านขวาครับฝากไว้ที่ตรงกลาง เปลี่ยนมาทางขวามีผู้รักษาประตูเขาออกมาเล่นแล้ววิ่งทำทางให้แต่ยังไม่ให้ครับ ทางด้านของตามใจเฮีย ยังเคาะเล่น หาช่องเข้าทำแล้วครับเปลี่ยนทางซ้ายอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะไปเองหรือเปล่าครับน่าจะหมดแรงแล้วครับเพราะว่า ทำการเตะมาทั้งวันแล้วโอ้โหใกล้เข้าชาร์จจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตู แต่ว่า ชาร์จไม่โดนบอลเลยครับผ่านหน้าประตูไปเฉยเลย โอกาสนี้ใกล้เคียงที่สุดครับสำหรับทางด้านของตามใจเฮียครับ ผมภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งโอ้โหนี่สไลด์ไปไม่โดนบอลครับน่าเสียดายครับ แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันก็เป็นทางด้านของ โลงศพ FC ครับชนะเฉือนเอาชนะทางด้านของตามใจเฮียไป ด้วยสกอร์1-0ครับ ได้ ชนะเลิศไปในรายการ PP and KDC Solution Super Cup ของเราครับได้ โลชนะเลิศพร้อมเงินรางวัลครับ 25,000 บาท โอ้โห แล้วก็วันนี้ก็แข่งขันกันครบถ้วนครับ ทุกคู่ทุกแมตช์นะครับในวันนี้ตั้งแต่ เช้าครับจนจบที่คู่สุดท้ายที่เวลาก็เกือบจะ 2:00ครับก็ครบถ้วนก็ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับในการ live stream หรือว่าถ้อยคำที่ไม่สุภาพก็ ผู้บรรยายครับอาจารย์หมาก็ขอ กราบขออภัยไว้นะที่นี้ครับก็ หมดเวลาการถ่ายทอดสดครับของทีมงาน KDC Production และพร้อม กับเพจ KDC ฟุตบอลลีกก็ น่าจะ หมดเวลาการถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในรายการหน้า จะเป็นบอลอะไรนั้นต้องรอติดตามทางเพจเราจะ ลงรายการต่อไปครับสำหรับวันนี้ กับผมจานหมาพร้อมทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ชมภาพ รับถ้วยรางวัล จากทางฝ่ายจัดกัน ก่อนครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ก็เชิญทีมตามใจเฮียครับรับมอบรางวัลจากทางด้าน KDC ครับผม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรับเงินสดพร้อมถ้วยรางวัล10,000 บาทครับ ทั้งทีมเลยครับ